สวัสดีพี่น้อง มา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 วันนี้เราจะทำน้ำยาข้าวปุ้นขนมจีน น้ำยาเรณู ด้วยสูตรกะปิจ้าพี่น้องกะปิ น้ำยาปลาแดกปลาร้าใส่กะปิ ใส่ผงนัว ใส่ผักกันจองผักบุ้งนะคะ ผักกันจองกับผักบุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกป่นนะคะ ทำเป็นสองสามชามเพื่อเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอันนี้ใส่อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะชิม เด็กๆมาเอาเด้อต้องใส่น้ำปลาแดกอีกสักหน่อยนึงนะคะ
ปลาแดกมีแต่น้ำกะปิปลาแดก
ก็เอาน้ำกะปิค่ะ
เอาเลยตรงนั้นเนี่ยเอาเลย
เอาอีกค่ะ เอาใส่ลงไปค่ะ
โอ้ยมึงดักหมอเนี่ย สอนดีแก่นตรงนี้ลูกคุ้มครับลูกคุ้ม
ดากหม้อพะนะเอาไทย
โอ้ยตกไทยแล้วก็ตกลาว
นี่ไงคะ มันจะนัวขนาดไหนลองดูนะคะ มันจะนัวมากเลยนะคะ
อาหารเช้านั่นนี่บ่กินบ่เสีย
มันจะนัวนะคะ
เป็นละเอียด
แล้วเราก็จะเอาพริกป่นใส่สักหน่อยนะคะ อันตะเกานั่งแบบผู้นี้มันเรากินตะเกานั่งแบบนี้เรากินเนี่ยคนกระเบิงแล้วดีอยู่เด้ นั่งแบบผู้นี้ใส่เสื้อข้อกระเซ้านะคะ
ฉันเบิ่งฉันก็เรียบร้อย
เนื่องจากมันไม่สะดวกนะคะ มันไม่สะดวกก็ใส่ผงนัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้ว่าท่านใส่แล้ว
เอาเหรอ เอามือกำยี่ห้อผงนัวก่อนนะคะ แต่แถวหน้าฉันนะ
ไปล้าง
ฉันยังไม่ได้ทาความสวยเลย เพื่อนสาวเป็นคนจับให้นะคะ เพื่อนสาวเป็นคนจับให้เอาวันนี้เพื่อนสาวมานี่เพื่อนสาวไปซิมให้เนี่ยแป๊บเดียวเร็วๆเพื่อนสาวไปเร็วๆผู้สวยๆนั่นคลิปฉันสิได้เด่นเป็นเลนเฮ้ย
ขออนุญาตใส่มือด้วย
ใช้มือค่ะซั่วมันต้องใช้มือค่ะ แซ่บนะคะแซ่บนะคะแซ่บนะคะ ว้ายมีหอดบกม่วงพี่น้องแก้วบกม่วงเฮ้ยโดนโดนตุ่มเท่านึง
รสชาติคือเก่าค่ะ
แซ่บขาดอะไรเธอเติมใส่เลยค่ะ
พอแล้วพอแล้วเพราะว่าเพื่อนสาวบ่กินเผ็ดค่ะ
บ่กินเผ็ดโอเคค่ะซิกาเลตใครชอบเผ็ดเติมทีหลังนะคะ
สาวเนาะสาว
ใครชอบเผ็ดเติมทีหลังค่ะ
ไปสาว
ป๊าดแล้วแต่
คือมืดค่ะ
เพื่อค่ะจะหูกิน
แซ่บมันบ่
โอ้ยสิอิ่มก่อน
อิ่มก่อนก็กินโลด กินโลดแซ่บกว่าแซ่บก็ยืนกินมองหันลา
อิ่มมาแล้วเดี๋ยวสิไป
อันนี้เด็กอิ่มหรือยัง
อันนี้ก็ของเด็กๆไงคะ อันนั้นก็ของผู้ใหญ่ไงคะ นั่น
นะโอเคแล้วค่ะ
โอเค bye bye ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ